แล้วก็วางปุ่มกดใส่บล็อกไม้ แล้วก็ <laughs> ทุกคนคิดว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ค่อยอยากเชื่อเลย เฮ้ย หั่นไม้เป็นสองบล็อกเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันเกินไปคุณผู้ชมคิดว่ามันทำได้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเวอร์แล้วก็ใส่ไม้ไป จงตัดมันออกซะ คุณคิดว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าฮะ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดคนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Minecraft TikTok ครับทุกคน ขอให้สนุกกับวิดีโอฮะ เอาละครับ สวัสดีคุณ อะไรวะเนี้ยผมนึกว่ามาสค์ไรเดอร์ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาว Minecraft กันเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราไม่ได้เจอกันนานเลยกับเกม Minecraft เนี่ยไม่แน่ใจว่าหลายเดือนหรือกี่เดือนนะครับผมที่ผมไม่ได้อัดคลิป Minecraft จริงๆจังๆนะฮะวันนี้ก็กลับมาแล้ว เอาเป็นว่าใครอยากให้ทำ Minecraft ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับผมวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันใน Minecraft TikTok ฮะคุณผู้ชม ซึ่ง Minecraft TikTok คลิปของเราเนี่ยจะเป็นการที่เราดูคลิป TikTok นะฮะ อ่า ไอพวกคลิปที่มันเหลือเชื่อหรือสร้างนู่นสร้างนี่ที่มันแบบโหดโหดเวอร์ๆนะครับผม แล้วเราจะลองมาทำตามดูว่ามันทำได้จริง หรือแค่มัน fake นะฮะ ผมผมจะเป็นคนทดลองเอง เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูคลิป TikTok วันนี้นะฮะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็กดติดตาม กดติดตามแบบกดเยอะๆเลยครับผม ขอคนละหนึ่งติดตามคนละหนึ่งไลค์แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วฮะคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปแรกกันเลยฮะ นี่ครับผมคลิปแรกนะฮะ เขาเอาดินวางอ่าวางดินไปแล้วก็วาง slab ข้างล่างนะฮะ แล้วก็เอา shulker box ไปเปลี่ยนชื่อเป็น hand item แล้ววางไปปรับอ่าแล้วไงต่อ วาง skeleton แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยว shulker box มันดูดอาวุธเหรอ เฮ้ย มันอ้าเฮ้ย เอาดาบใส่ให้ เอา เดี๋ยว what อันนี้ทำได้จริงหรือว่า fake วะ คุณผู้ชม เออ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ก็เกิน เกินเพื่อน เกินครับ armor item armor item อันนี้ใส่เกราะ เฮ้ย เฮ้ย ใส่เกราะให้ด้วย เฮ้ย ใส่เกราะให้ด้วย เย็ดเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop คลิป stop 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 ชื่อที่เขาเปลี่ยนของมานะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่า hand item นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดลองทุกคนคิดว่ามันทำได้จริงหรือว่าแค่หลอกฝากกดไลค์ subscribe เดี๋ยวผมจะไปลองทดลองให้ดูนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมได้เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นแรกนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะต่อไปสี่บล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุบทุบทุบแล้วก็จะวาง slab ไว้ล้อมรอบอย่างนี้นะฮะอ่ะวาง slab ไว้ล้อมรอบอย่างนี้เอ้ยทำไมภาพไหมครับกระตุกขออภัยนะครับผมไม่ได้เข้านานนะฮะแล้วก็ให้เอา shulker box เนี่ยไปเปลี่ยนชื่อนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะ ใส่ เอ่อ เอ้ยทำไมทำไมตัวอักษรผมพิมพ์ไม่ได้ What the เอ้าเอ้ยเดี๋ยว อ้าวทำไมพิมพ์ไม่ได้อะครับคุณผู้ชมอ๋อต้อง <laughs> เดี๋ยวลืมลืมไม่ได้เล่นนานต้องใส่ของก่อนโอ้ ต้องใส่ของก่อนนะครับอ่าแล้วเขาพิมพ์ว่า H A N D แล้วก็ I T E M S นะครับผมแล้วก็ใส่ปีกนกไปฮะเราก็จะได้ hand item มาพอได้ hand item มานะครับผมให้เราวางอันนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ skeleton โอ้ผมปิดไว้นะฮะโอเคเปิดมาครับผม skeleton วางแล้วก็ให้เราเปิด What the fuck <laughs> กูโดนหลอก <laughs> กูโดนหลอกครับคุณผู้ชมเออล็อกใส่ดาบให้โอเคแล้วก็ไป มันไม่ได้จริงฮะมัน fake เนี่ยคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่าไอของใน TikTok เนี่ยมัน fake นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหก็ขยันหาทำคลิปหลอกคลิปเลิกนะหรือไม่เขาอาจจะใส่มงใส่ mod แต่ถ้า Minecraft pure ๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนเอาเป็นว่าคลิปแรก fail ฮะคุณผู้ชมโคตรท้อเลยใครที่ทายว่ามันไม่ได้ก็ถูกนะครับผมคุณโหดมากอ่าคลิปนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมอุ๊ย เฮ้ย คือน้ำใน Minecraft โคตรสมจริงนะครับคุณผู้ชมโอ้โห คือแบบผมว่าน่าจะเป็น texture pack แบบสมจริงมากแต่ทำไมเขาไม่แจกวะถ้าเขาแจกคือน่าจะสุดอะอันนี้เอาน้ำโอ้ยน้ำทะลักออกด้วยเย็ดเคคือน้ำโคตรสมจริงนะครับคือถ้าเขาใส่ลิงก์โหลดมาให้ด้วยเนี่ยจะถือว่าเฟี้ยวมากเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือ texture pack อะไรอะครับคุณผู้ชมโอ้โห ให้ปกติระเบิดน้ำใน Minecraft น้ำใน Minecraft จะไม่พุ่งมานะครับแต่อันนี้พุ่งว่ะอันนี้คือแบบสมจริงจ้าด คือน้ำใสสมจริงไม่พอฮะมันมีการล้นมีการอะไรด้วยเอ้ย เฮ้ยคือน้ำมีแค่นี้แต่พอตกลงมาแม่งล้นเลย <laughs> แม่งอันนี้ก็เกินไปครับคุณผู้ชมคลิปต่อไปเอากระดูกให้หมาแล้วก็เอาแอปเปิลทองให้หมาเย็ดโอ้โห อันนี้ enchant เข้าไปที่หมาครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปตี evoker แล้วก็ เกินเกินอันนี้น่าจะ mod นะครับอันนี้น่าจะ mod อันนี้น่าจะ mod แม่งอันนี้ก็เวอร์เกินถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คือบล็อกใหม่ในเกม Minecraft นะ
โอเคครับคลิปนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นคลิปของช่อง Park Killer นะครับผมใน YouTube นะซึ่งผมติดตามเขาอยู่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น TikTok เขานะฮะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
และนี่ก็คือบล็อกใหม่ในเกม Minecraft นะครับผมใช่หรือเปล่านะอ้าวไม่ใช่ด้วยหว่านะครับโอเคสำหรับอ่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะจุดแบบเป็นไฟ
อ๋อบล็อกใหม่ในเกม Minecraft นะครับ อ๋อ อ๋ออ๋อมันจะเป็นการเหมือนแบบเป็นภาพแบบเขาเรียกภาพมุมมองนะฮะอันนี้ช่อง Park Killer นะครับสามารถไปติดตามใน YouTube ได้
ไว้ครับอ่าจุดไฟไปนะครับสุ่มสุ่มจุดนี่แหละนะครับการสุ่มนี่คือแบบเป็นอะไรที่เป็นจุดสำคัญของศิลปะเลยคุณผู้ชมอ่าความสวยงามมาจากการมั่วครับ
อ๋ออันนี้เขาตั้งใจสร้างมากเลยนะเขาตั้งใจสร้างมากเลยครับผม อ๋ออันนี้คือ Nether นะฮะอันนี้จุดไฟ
ส่วนตรงนี้ผมก็จะวางพวกน้ำแข็งไปครับผมอ่า
นี่วางบล็อกน้ำแข็งนะครับ
น้ำแข็งไปฮะวางไปมันก็สวยเองแหละหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับโอเคเสร็จแล้วตรงนี้ผมก็จะวางเป็นแบบกระบองเพชรไปนะครับอ่าบางอันก็ให้มันขึ้นมาสักสองสักสามอะไรเงี้ยอ่ะปึ๊บ
วางบล็อกน้ำแข็ง แล้วก็ทราย วางกระบองเพชรนะฮะ อ๋อคือแบบมันจะเหมือนมุมมองใช่ไหมครับคุณผู้ชม
สุ่มสุ่มไปฮะเสร็จแล้วใส่ shader ครับโอเคไหนขอดูหน่อยโอ้สวยเหมือนกันนะผู้ชมดูดินะนี่ฮะและนี่ก็คือบล็อกใหม่ในเกม Minecraft นะค
มันจะเป็นมุมมองจากข้างบนอุ้ยใส่ shader ด้วย อ๋อถ้าขยับเป็นมุมมอง เย ดโคตรสวยครับคุณผู้ชมสามารถดูคลิปเต็มได้ที่ช่องปาร์คคิลเลอร์นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้คือมันทำได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าต้องใช้ความพยายามมากเลยเพราะว่าเราต้องแบบต้องแบบเดินไปสร้างครับแล้วเขาโคตรพยายามอะครับคุณผู้ชมคือแบบอันนี้ทำได้จริงนะแต่ว่าเราต้องเดินไปสร้างนะครับโอเคครับคลิปต่อไป อ๋ออันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะลองทดลองทำตามนะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกเกี่ยวกับ Herobrine อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้เขาก็เลยลองทำตามใช่ไหมอ่าอันนี้ทำไม่ได้นะครับผมแน่นอนละพวก Herobrine ผมว่าน่าจะเป็น mod นะครับมันไม่ไม่น่าจะมีอยู่จริงหรือใครที่รู้ว่า Herobrine มีอยู่จริงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอันนี้คือจุดไฟไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้วก็อ๋ออันนี้กูโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กเลยครับคือตอนนั้นน่ะคือสมัยก่อนน่ะที่เล่น Minecraft แบบประมาณแบบหลายปีห้า หก เจ็ด แปดปีนะฮะคือผมเนี่ยก็ไม่รู้เว้ยคือผมไปดู YouTube ใครก็ไม่รู้นะฮะเขาเล่น mod สวรรค์ใช่ไหมเขาแบบเอา glowstone เนี่ยแล้วก็เอาน้ำใส่ไปมันจะเป็นประตูสวรรค์นะฮะพอผมมีมือถือเล่น Minecraft ได้ผมก็ลองสร้างดูเฮ้ยมันไม่ได้นะครับก็มารู้ที่หลังว่ามันเป็น mod นะฮะ คือใครไม่เคยเห็นก็ลองพิมพ์ไปนะครับผมไอ้อ้าวทำไมทำได้อ่ะ เอาว่าลง <laughs> ลง mod นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีทางสร้างได้นะคือโลกสวรรค์เนี่ยมันจะมีแบบอยู่ข้างบนนะเป็นดินสีฟ้าๆหน่อยนะครับผมมีหมูมีอะไรนะใครที่เคยเห็น mod นะครับผมอันนี้คงไม่ทำตามหรอกมันทำไม่ได้โอเคครับคลิปต่อไปเฮ้ยอะไร <laughs> อะไรนะ อะไรไมดีมนะอ๋อ <laughs> กูว่าแหละน่าจะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อน My dream. โอ้เกิน เกิน เนี่ยคือตกมาจากที่สูงแล้วแบบสโลว์ อ้าว คือ ผมรู้ ผมรู้คุณผู้ชมรู้ป่ะว่าคลิปนี้คืออะไรนะฮะคือทุกคนน่าจะรู้จัก Dream นะครับผมที่แบบเล่น Minecraft เก่งๆนะฮะเขาเล่นเก่งมากถึงขนาดแบบเวลาตกจากที่สูงเนี่ยเขาแบบเก่งมากจนแบบคลิกที่กล่อง craft แล้วแบบ craft ของในเวลาอันสั้นได้นะฮะแล้วเอ่อฝรั่งคนนี้น่าจะล้อเลียนนะครับผมแบบน่าจะทำคลิปแบบล้อเลียนไม่ใช่ล้อเลียนนี่แบบแบบขำๆนะครับผมว่าแบบเขาตกลงมาแต่แบบ craft ของได้โคตรเยอะครับผมดูดิเห็นไหมตอนตกโคตร slow ใครไม่เข้าใจที่ผมพูดบ้าง <laughs> แต่ผมเข้าใจแล้ว เหี้ยโคตรฮา แม่งเอ้ยสรุปคือมันจะไม่มีอะไรให้ผมไปทดลองเองเลยเหรอวะโอเคครับคลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้วางบล็อกเพชรนะครับกว่าจะหาคลิปที่แม่งมีสาระจริงๆจังๆนี่หาโคตรนานโอเค วางบล็อกเพชร อ่าวางบล็อกเพชรแล้วก็ redstone torch วางบล็อกหินบล็อกดินแล้วก็ dispenser แล้วก็ใส่เออใส่ redstone torch นะครับใส่โปมแล้วก็วางรูปภาพใส่ instant heal instant heal ใส่ดาบ netherite กดไป what the ดาบกลายเป็นสีแดง แล้วก็ใส่น้ำยาเลยนะเดี๋ยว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 ใส่น้ำยาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออ่าน ขออ่านชื่อก่อนนะ ใส่เอ่ออะไรน่ะน้ำยาอะไรน่ะ speed ใส่ speed ไปป๊าบเขาให้เยสกลายเป็นดาบสองสีนะครับคุณผู้ชมกลายเป็นดาบสองสีนะครับโอ้โห ถือแล้วมันก็โหดเกินเพื่อน ถือแล้วมันก็โหดเกินเอ้ยเกินเกินครับเกินเอาละครับคุณผู้ชมมันได้เวลาที่เราจะมาทำตามกันละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะวางบล็อกเพชรอย่างนี้แล้วก็ใส่ redstone torch อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยบล็อกหินด้วยบล็อกหินด้วยคือแบบต้องใช้บล็อกหินด้วยอะครับคุณผู้ชมเอ่อเดี๋ยวดาบทิ้งไปก่อนก็รักกันแล้วก็วางบล็อกหินมาอย่างนี้ใช่บอแล้วก็วางบล็อกดินมาอย่างนี้ใช่บอใช่ปะวะเดี๋ยวขอกลับไปดูคลิปแป๊บอ๋อใช่ใช่ใช่ครับคุณผู้ชมแล้วก็วางให้ dispenser หันลงมาอย่างนี้แล้วก็ใส่นี่ไปครับผมอ่าไฟดับเหมือนเป๊ะเลยอะครับแล้วก็ใส่ item frame และเราก็จะเอาดาบใส่ไปนะครับผมเอาดาบใส่ไปเลยละกันเอ้ยเยสไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับดาบต้องหันทางนี้ด้วยครับดาบต้องหันทางนี้ด้วยอันนี้ก็คือใส่ปุ่มนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำยาอ่าเอา instant heal ก่อนนะครับผมจะได้เหมือนนะฮะแล้วก็ <laughs> ทั้งที่กูก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย โอ้คุณผู้ชมมันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะโอ้ เฟกอีกแล้วแม่งเอ้ยมันจะมีอะไรที่มันทำได้จริงบ้างวะเฮ้ยโอเคครับคุณผู้ชมคลิปใหม่ iBox Minecraft อีกแล้วโอเค อ่าดูจากสีน้ำมันนี้น่าจะ Minecraft Pocket Edition เดี๋ยวขอเปิด Minecraft Pocket Edition มาเลยละกันนะฮะโอเคครับผมแล้วก็กลับเข้าไป TikTok นะครับโอเค มา แล้วก็วาง Stone Cutter วางบล็อกสองค่าเอ้ยวางบล็อกขึ้นไปนะผมวาง piston วาง piston นะครับแล้วก็วางปุ่มกดใส่บล็อกไม้แล้วก็ <laughs> ทุกคนคิดว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ค่อยอยากเชื่อเลย เฮ้ย หั่นไม้เป็นสองบล็อกเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันเกินไปคุณผู้ชมคิดว่ามันทำได้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ โอเคโอเคโอเคทำไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย เป็นบล็อกไม้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ดูไม่ทัน เป็นบล็อกไม้สองชิ้นเหรอ เฮ้ย อ่าอะไรเนี่ย vertical oak slab เกินครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปลองทำก่อน ทุกคนคิดว่าทำได้จริงหรือเปล่า ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย โอเค เดี๋ยวเข้า Minecraft Pocket Edition ก่อนนะฮะ <laughs> สร้างโคตรช้า โอ้โห คือเข้าโคตรช้านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาหลายเดือน ก็เลยเข้าช้ามากๆ กูรอเป็นสิบนาทีอะครับผมสำหรับ Minecraft Pocket Edition เนี่ย โอเค สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับผมนั้นก็จะเป็นอ่าบล็อกไม้นะครับคุณผู้ชมอ่าเอาบล็อกไม้มาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ piston แล้วก็จะเป็นเลเวอร์นะฮะเลเวอร์โอเค มาดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันก็เกินไปหรือเปล่า stone cutter ครับคุณผู้ชม แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวบล็อกดินด้วยเพื่อความแบบเพื่อความเสมือนนะครับผมเออหนึ่งสองสามนี่เป็นไงล่ะของจริงนะครับผมแล้วก็วาง piston ไปนะฮะโอเค piston โอเค แล้วก็วางเลเวอร์แล้วก็ใส่ไม้ไป จงตัดมันออกซะ ตัดออก ตัด ไอ้ถ้าเป็นชีวิตจริงกูคงหมดเนื้อประดาตัวนะครับ โดนหลอกแม่งทั้งคลิป เออ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กูคงโดนหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่ตัดล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเอาหินซิเอ้ยไม่หินมันน่าจะได้นะครับ ผมว่าหินเนี่ยมันน่าจะได้ โอเค ตัดไป เฮ้ยริเวอร์มันเสียปะวะ นี่ไงเอ้ยมันไม่เสียนะครับ มันไม่เสีย มันไม่เสีย มันใช้ได้จริงนะครับ คุณผู้ชมมันใช้ได้จริง เออ โอเค ตัด โอเค เดี๋ยวมันไม่ตรง โอ้โห เดี๋ยวคนดูบอก พี่มันไม่ตรงครับผม พี่ เออ มันต้องอย่างนี้ ตัดออกมา แม่ง เอาละครับคุณผู้ชมก่อนจะจากลากันจะขอดูอีกสักคลิปหนึ่งคือแบบ มีอะไรใน TikTok ที่กูจะเชื่อได้จริงๆมั่งหรือเปล่าวะ โอเคคลิปนี้ โอเคเขาขุดบล็อกไปนะครับ <laughs> คุณผู้ชม แล้วก็เอ่อวางบล็อกเพชรวางลาวาอะวางลาวาท่วมเลย เออหรือบอกใครที่มีคลิปอะไรที่ไม่รู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า หรือแบบอยากให้ผมทำอย่างนี้นะ ก็ส่งลิงก์คลิปมานะครับผมส่งลิงก์คลิปมาในแฟนเพจหรือในแชทผมก็ได้ในในเฟซผมนะ ส่งใน YouTube มันไม่เห็นนะฮะ โอเคอะ โอเค เออ ดีจริงๆ เพชรลอยเป็นล้าน เนี่ย มันมีอะไรที่ผมเชื่อได้จริงๆ มั้งมาในมายคราฟอะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> กูโดนหลอกจนเปื่อย เออโอเค บ้านผมน้ำท่วมด้วยนะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ subscribe นะ ตอนนี้บ้านผมน้ำเริ่มท่วมแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องไปจัดการเรื่องน้ำท่วมก่อนนะครับ เอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักทุกคน love you บุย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 